สายนายพระศิลป์ทาสิริค่ะพี่น้องขอกราบค่ะ
ครับเรียนท่านพันตำรวจเอกนิลการพรศักดิ์ครับท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร อุทุมพรพิสัยนะครับท่านกำนันยุพาพินศรียงยศกำนันตำบลโคกจาน นะครับท่านนายกนิรุตเกตกุลนะครับนายกเทศมนตรีตำบลโคกจานนะครับคณะท่านผู้บริหารนะครับตำบลโคกจานนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับผู้ช่วยแพทย์สารวัตรนะครับวันนี้เนี่ยนะครับ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตำบลโคกจานนะครับนำโดยท่านกำนันยุพาพินนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับเป็นเจ้าภาพในการจัดงานนะครับช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับก็นำความสุขมาให้พี่น้องตำบลโคกจานนะครับแล้วก็ตำบลหมู่บ้านอำเภอข้างเคียงเรามาเที่ยวบ้านเรานะครับทราบว่าทุกท่านซื้อตั๋วเข้ามาคนละ119 บาท นะครับหายไปไหนบาทหนึ่งไม่รู้นะครับก็บอกว่า119 บาทก่อนหน้านี้120นะครับทุกท่านเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับย้ำนิดนึงนะครับซื้อตั๋วเข้ามาเพื่อนะครับ ชื่นชมความสนุกนะครับได้ความสนุกความบันเทิงนะครับแล้วสิ่งที่ได้ก็คือช่วยกันสืบสานวัฒนธรรม ประเพณีบ้านเราคือหมอลำนะครับมีเฉพาะภาคอีสานนะครับไปที่ไหนก็มีความสุขได้ยินเสียงแคนเสียง กลองเสียงปี่นะครับนี่คือบ้านเราเพราะนั้นนะครับทุกท่านมานั่งอยู่ตรงนี้คือเป็นเจ้าภาพร่วมกัน อยากจะขอความร่วมมือนะครับทุกท่านที่มานะครับให้ความร่วมมือกับ กำนันผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารนะครับและทุกท่านนะครับที่มาร่วมนะครับชมหมอลำคืนนี้ นะครับขอความร่วมมือเหมือนที่ท่านผู้กำกับท่านแจ้ง นะครับ ด้วยความห่วงใยนะครับท่านก็มาอยู่กับทุกท่านนะครับ ถ้าท่านไม่กลับท่านผู้กำกับนะครับท่านก็ยังไม่ได้กลับเหมือนกันนะครับต้องรอส่งทุกคนให้กลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับ ฝากนิดนึงนะครับเหมือนที่ท่านผู้กำกับท่านแจ้งนะครับช่วงนี้เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับอย่าขับขี่รถในขณะที่เมา นะครับ เมาขับรถนะครับเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุนะครับก็ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับปี67นี้จะสิ้นไปละ นะครับก็เข้าสู่ปีใหม่นะครับปีนี้ก็ให้ นะครับสิ้นเคราะห์สิ้นโศกสิ้นโรคสิ้นภัยนะครับเริ่มต้นปีใหม่ก็ขอให้เป็นปีที่มีความสุขนะครับเป็นปีที่ทุกท่านสมหวังสมปรารถนาและที่สำคัญนะครับตอนนี้นะครับความสุขก็รออยู่นะครับโดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับก็น่าจะได้เวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับผมก็ขอเป็นตัวแทนนะครับคณะกรรมการจัดงานโดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตำบลโคกจาน นะครับได้เวลาที่เหมาะสมนะครับท่านก็น่าจะรอคอยการแสดงของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงละนะครับคงไม่อยากฟังคณะกรรมการท่านไหนพูดอีกละรวมทั้งผมด้วยนะครับก็ได้เวลาสมควรนะครับผมก็ขอเป็นตัวแทนคณะกรรมการเปิดการแสดงมหรสพคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ของพืชกะทิสดแท้100%ตราอร่อยดี อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไก่ทั่วโลก นี่คือผู้ให้การสนับสนุนกับสาวน้อยในฤดูกาลนี้ และด้วยความอบอุ่นใจ ผู้ที่ให้การสนับสนุนทุกท่านก็คือ FC แฟนคลับและเจ้าภาพทุกท่าน
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 บนเส้นทางหมอลำเพลินย่างก้าวเดินวัดศรีทศวรรษ
ประสบการณ์ศิลศาสตร์พระประกาศของที่บ้านเฮา
เสียงพิณยำเอาแค้นยำเจ้าอยู่จน
ไฟฟ้าลงบนจากเจ้าการเรื่องคนงาน
41 ปีที่สาวน้อยร่วมสืบสานสร้างสรรค์ผลงานล้ำเลิศ สาวน้อยที่พาโกอินเตอร์ บอสโจที่พาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเด้อสิพาเดินเจอ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
ไปฟ้าบนตั้งตามหาเรื่องผลงาน
41 ปีที่สาวน้อยร่วมสืบสานสร้างสรรค์ผลงานล้ำเลิศ สาวน้อยสิพาโคอินเตอร์ ขอตัวสิพาโคอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเด้อสิพาเด้อ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์